สวัสดีครับ พ้อกันในบรรยากาศตอนเช้านะครับ เปิดน้ำให้งัวนะครับ เมื่อคืนมีฝนรินนะครับ ฝนรินเมื่อคืนนี่ ดิน พอดินซุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหญ้าครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ภารกิจประจำวันนะครับ คือเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำให้งัวสองอ่างนะครับ แล้วก็เว้าเรื่องโรคลัมปีสกินเนาะครับ คอกเฮาตอนนี้เป็นสี่โตนะครับ มีโตหนักอยู่ตัวหนึ่งคืองัวบักผู้น้อย 7 เดือนของเฮานะครับ ฉีดยาไปแล้วสี่เทื่อ ก็ยังมีเจ็บข้อเจ็บหยังอยู่นะครับ มื้อนี้ก็เอิ้นหมอมาฉีดอีกครับ รอหมอครับ อัปเดตโรคในคอกของเฮาเนาะครับ แต่หมู่อื่นก็ฉีดแล้วก็ทรงดีขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งแปลงหญ้าเฮานะครับ นี่ครับ แปลงปลูกใหม่สองงานของเฮา จากมื้อนั้นบ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่เด้อครับนี่ ฝนรินลงมาใส่ก็ว่ามันสิตกแฮง ถ้าให้ฝนตกก็บ่ตกจักเทื่อ ก็บ่ได้สูบน้ำใส่คือกันครับนี่ เบิ่งไปนำกันนะครับ ผมว่าสิมาสูบน้ำหว่าน ฝนก็ส่งคือครับ ฝนก็ตั้งเข้ามาส่งคือ บัดสิตกก็ตกริน ก็เลยบ่ได้สูบใส่จักเทื่อครับ เริ่มมีหญ้าอื่น ทั้งหญ้าแพงโกลา ทั้งหญ้าอื่นนะครับ หญ้าพื้นเมือง หลายหญ้านะครับ ปนกันนะครับ ถ้าฝนเป็นจั่งใดบุนี่ เป็นตาคือบ่บุ ว่าสิถ้าฝนแล้วค่อยสิหว่านปุ๋ยครับ รอบนี้สิเป็นตาคือบ่บุ นี่นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นป่าผักหวานของเฮานะครับ ผักหวานป่าเนาะครับ โดยใส่ไม้พี่เลี้ยงเป็นแคบ้านครับ ต้นมะขามเทศเนาะครับ มะขามแปรบ้านเฮานี่ครับ แต่ว่าแคบ้านนี่ปลูกได้ 2 ปี สิเข้า 3 ปีก็ตายลงไปแล้วเนาะครับ เหลือแต่มะขามเทศเนาะครับ มะขามแปร ผู้ใดอยากปลูกก็แนะนำให้ใส่บักขามเทศกับต้นตะขบเนาะครับ ตะขบ ต้นตะขบ เป็นไม้พี่เลี้ยงที่ทนครับ ของผมที่จริงมันเกิดหลายอยู่นะครับ เว้าเรื่องผักหวานก่อน ที่จริงมันเกิดหลายอยู่ครับ แต่ว่าต้นไม้พี่เลี้ยงมันคือต้นแคบ้านของเฮานี่ครับ มันตายก่อนครับ แล้วผักหวานก็ตายไปนำ ก็เลยบ่ค่อยยั้งมันใดครับ มาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกลาเฮาต่อครับนี่เนาะครับ ผมพาถ่ายเบิ่งอยู่ทางนอกครับ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเนาะครับ มีแต่ว่าสิหว่านก็บ่ได้หว่านจักเทื่อ สองงานครับ แปลงใหม่ ว่าสิหว่านก็บ่ได้หว่านจักเทื่อเนาะครับ ก็ตัดสินใจหว่านตั้งแต่มื้อนั้นก็ดีแล้วครับ สูบน้ำใส่แล้วก็หว่านเลยนี่ บ่ได้ท่าฝน ก็ฝนก็ส่งคือเนาะครับ ว่ามันสิตกแบบแฮงแล้วก็โหงคือเก่าคือจั่งตอนนั้นเนาะครับ คันโหงแฮงคือจั่งตอนนั้นมันได้หว่านอยู่ครับ เพราะว่ามันสิโหงเลยครับ พาย่างมาเบิ่งแปลงหมู่นี้นะครับ พอดีก็สำรวจฮั้วไปนำครับ นี่นะครับ แปลงที่เขาตัดไปแล้วให้ปุ๋ยไป มุมนี้ ผู้ใดติดตามคลิปผมตลอดก็สิจำได้นะครับ มุมนี้ เป็นมุมที่ผมถ่ายให้เบิ่งตลอดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลครับ นะครับ ซ่อมฮั้วไปนำกันครับ งัวหมักหม่นนะครับ เป็นมุมที่ผมสิถ่ายให้เบิ่งตลอดนะครับ แปลงนี่ อีก 2 อาทิตย์ก็สิตัดได้แล้วครับเนี่ย ตัดวนไป นี่นะครับ ล่าสุดหมู่แปลงล่าสุดที่เขาหว่านปุ๋ยไปนะครับ ล่าสุดนี่ก็ 2-3 อาทิตย์แล้วเด้ครับ ผมก็จำบ่ได้แน่ชัดนะครับ ผมก็มีแต่ถ่ายลงคลิปไปอย่างเดียว จำมื้อบ่ได้ก็เลยบอกมื้อบ่ได้ครับ ว่าถ่ายไปมื้อใด ว่าอันนี้ไปมื้อใดต้องเบิ่งย้อนคลิปไปครับนะ นี่นะครับ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยหมู่นั่นก็บ่ทันได้หว่านเด้ครับ หมู่ที่ว่าสิหว่านนะ พอหว่านแล้วก็บ่ทันได้หว่านเนาะครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างใน ว่าตอนนี้พี่ชายตัดไปฮอดไสแล้วนะครับ ลอดลวดหนามไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ทรายก็ตัดออกเป็นทาง ทางยากนะครับ ก็มีพอน้ำหมอกจืดนะครับ เพราะว่ามันฝนรินตั้งแต่ 4-5 ทุ่มเนาะครับ เมื่อคืน นี่นะครับ แปลงนี้พี่ชายก็ตัดออกแล้วนะครับ แต่บ่แน่ใจว่าได้จักมื้อแล้วนะครับ พาอยากสำรวจเบิ่งข้างในครับ นี่นะครับ แปลงนี้ก็อีก 2 อาทิตย์ แปลงนี้ที่เขาหว่านไปเด้ครับเนี่ย ที่เขาหว่านปุ๋ย สูบน้ำหว่านปุ๋ยไป ที่ว่าตอนนั้นนะครับ ไหลลงมานี่แหละ ที่มันมีคลิปหนึ่งอยู่ที่ว่าผมถ่ายให้เบิ่งที่ว่าไปฮอดฝุ่นล่าสุดนะครับ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่แล้วมั้งครับ 3 อาทิตย์ได้อยู่ดอก นี่นะครับ แปลงนี้บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเนาะครับ ว่าสิหว่านแต่ก็บ่ได้หว่านเนาะครับ ท่อน้ำบ่ได้มา คันท่อน้ำมาตอนนี้ผมสูบใส่เลยครับเนี่ย แล้วก็แปลงหมู่นี้ลงไปก็บ่ทันได้หว่านเนาะครับ เอ้ย บ่แน่ใจว่าพี่ชายเอา หรือว่ามันมีแต่เก่านี่ ท่อน้ำอยู่นี่ หรือว่ามันมีแต่เก่า หรือจั่งใด มีท่อน้ำมาต่อไว้ ที่สูบไปใส่เขา ครับ หมู่นี้ตัดออกไปแล้วนะครับเนี่ย ที่ผมเคยถ่ายเบิ่งนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย สังเกตเบิ่งเขาก็สิเห็นเป็นเนี่ยครับคันคูน้อยๆนะครับนี่ที่เขาแบ่งไว้ นี่หม่องนี้กับหม่องกลางนี่นะครับนี่ หม่องหันก็มีเลยครับเนี่ย ที่เขาแบ่งไว้เป็นล็อกเป็นล็อกนี่ดีเนาะครับเฮ็ดจังซี่ดีเด้ ข้อดีมันแต่ว่าข้อเสียมันก็มีคือกันเฮ็ดยากถึงมันแปลงน้อยนำข้อดีก็คือให้น้ำง่ายครับเนี่ย อ๋อเป็นห้อย ท่อเก่าอ๋อท่อมันอยู่นี่ครับอยู่นี่ ท่อมันฝังอยู่นี่ ซ้ายแล้วออกไปพุ่น แปลงนี้บ่ได้ตัด3 เดือนแล้วนะครับนี่ ตีไปเลยครับ3 เดือนเนี่ยจนว่าอันนี้แล้ว เหมาะสำหรับเฮ็ดท่อนพันธุ์ แต่บ่ได้ขายนะครับ ท่อนพันธุ์อย่างดี3 เดือน2 เดือน3 เดือน แปลงนี้ก็เบิดแล้ว อีก 4-5 มื้อแปลงนี้นะครับอีก 4-5 มื้ออีก 4-5 มื้อก็ ปรุง แตกตาขึ้นมาปรุงไม้ใบเขียวสูบน้ำใส่หว่านปุ๋ย อันนี้คือโปรแกรมเนาะครับแต่ว่าเขาก็ อาจจะบ่ได้เฮ็ด แปลงนี้ส่วนแปลงนี้ผมยางพามาเลยนะครับ แปลงนี้คือแปลงที่ผมเคยถ่ายไป คลิป ที่เพิ่นแบ่งผมแบ่งพันธุ์เพิ่นไปนะครับนี่ครับลมแล้วนะครับพอตัดแล้วนี่ คือมันพอตัดแล้วเนี่ยครับแปลงนี้คือกันครับนี่ คือสังเกตได้จากเนี่ยจากการมันล่มครับ ล่มนี่คือตัดได้แต่ว่าก็ตัดยากนะครับ ตัดไปแล้วตัดขายไปรอบว่องหันนี่แหละครับอันนี้คือตัดขายเนาะครับตัดขายท่อนพันธุ์สองแปลงนี่ตัดขายท่อนพันธุ์สิได้ตัดอีกแล้วครับเนี่ย หมู ตัดขายท่อนพันธุ์สิได้ตัดอีกแล้ว กับแปลงนี้บ่ทันได้ตัดจักเทีย แปลงนี้ได้2เทียแปลงนี้ได้เทียหนึ่งเป็นหยังคือบ่ตัดติครับ ตอนนั้นหญ้าเขาหลายอยู่ครับเขาก็เลยบ่ได้ตัด แล้วเขาก็บ่ได้ขายน้ำครับตอนนั้นจงไว้ให้งัวกินบางทีก็ตัดบ่ทันครับ น้ำก็มีอยู่เป็นตะวันปุ๋ยได้อยู่ครับนี่ แต่ว่าอยากให้ดีก็ต้องน้ำขังเนาะค่อยละลายดีปุ๋ย มื้อนี้ก็เสียดายปุ๋ย อาจจะหว่านทั้งที่ก็ต้อง สูบน้ำใส่นะครับ พามาเบิ่งสำรวจแปลงของเขาเลยเนาะครับ นี่แปลงปลูกไม้ของเขานี่ มาลงมาเล้งมาต้งมาเต้งไว้เด้ครับ คือมันเห็ดทางนี้มันเห็ดดีบ่ได้เนาะครับ เห็ดดีบ่ได้ย้อนหยังติ ย้อนมันเป็นดินเหนียวขี้ตมครับตอนเฮ็ดนี่รถลงมาบ่ได้เลยครับตอนปรับตอนนั้นดินแบบรถมีแต่สิติดครับ แต่ต้องเบิ่งพื้นที่น้ำเนาะ เขาก็อยากเฮ็ดเห็นดีอยู่แหละแต่มันเฮ็ดบ่ได้เนาะครับรถมันสิติดนี่แปลงนี้ที่ตัดไป นะครับผู้ใดจำได้ก็ พอตัดอีกแล้วนะครับนี่ ลมไปแล้ว บำรุงดีๆน้ำดีๆเนาะครับ30 มื้อได้ตัดครับ สูบน้ำใส่ว่านปุ๋ยผ่านไป2 อาทิตย์สูบน้ำใส่ว่านปุ๋ยนี่ครับ ได้ตัดนะครับบำรุงดีๆเฮ็ดถึงๆนะครับ มีขี้งัวกับขี้งัวใส่ มีขี้ไก่ขี้หมูก็เอาใส่จังซี่เนาะครับ ขี้ไก่แก่ขี้ไก่อย่างผู้ใดมันก็เอาใส่นะครับ ดีครับ เป็นถือว่าตอบโจทย์เลยล่ะ คันเขาดูแลดีมันก็ตอบแทนดีเนาะครับ นี่เนาะครับเป็นอย่างคือว่ามาตรงมาเตี้ยงเกิดไปเนี่ยนี่เนาะครับมันสิไหลจังซี่เนาะมันสิไหลไหลลามลงมา เดี๋ยวมันก็ลามลงมานี่ครับนี่ มันก็สิไหล ไปจังซี่แหละ ไหลลงไปแปลงจังซี่แหละ ตอนที่มันไหลต้องดินต้องบ่มีอหย่างวัชพืชปกคลุมนะครับคันมันมีปกคลุมมันก็สิไหลโค้มขึ้นไปนะครับมันสิไหลโค้ม สิไหลโค้มวัชพืชขึ้นไปมันก็ลงพื้นบ่ได้เนาะครับ คันช่วงที่ดินมันบ่ทันมีอหย่างจังซี่ นี่ ดินมันบ่ทันมีวัชพืชปกคลุมมันเป็นดินเปล่าๆอยู่จังซี่นะครับเนี่ยดินเปล่าๆมันก็สิไหลได้นะครับฝนหึมๆจังซี่ฝนลิ้นดูๆจังซี่นี่แห้งไหลดีครับเนี่ย อันนี้พามาเบิ่งแปลงใหม่น้ำเนาะครับแปลงไหล เว้าเลี้ยง บำรุงนะครับ มั่วกันไปเบิดเลย คันเฮาบำรุงดี ปุ๋ยถึงน้ำถึง รักษาดูแลจัดการดีเนาะครับ ผลผลิตตอบแทนดีครับ เฮาเป็นคนปลูกเฮาก็สิรู้เนาะครับ ว่ามันสิ ให้ปุ๋ยช่วงใด ให้น้ำช่วงใดเนาะครับ มันบ่มีข้อตายตัวเด้ครับ บ่ตายตัว ผมเฮ็ดเองจังซี่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเฮ็ดเองกับพี่ชายจังซี่ บางเที่ยเฮาก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ บางเที่ยมันก็ยากบางเที่ยมันก็ง่ายก็ได้เฮ็ดรอบใดมันยากก็บ่ได้เฮ็ดรอบใดมันง่ายเฮาก็ได้เฮ็ดจังซี่นะครับ จังช่วงหน้าแล้งจังซี่ หญ้ามันก็บ่ยาว เฮาก็ต้องมาใส่ให้น้ำเลี้ยงปุ๋ยให้น้ำเลี้ยงปุ๋ยอาจสิให้น้ำดูก็เก่าจังซี่เนาะครับ เฮาคันเฮามีเวลาเฮาก็เฮ็ดเฮาบ่มีเวลาเฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะครับ อันนี้คือจังอันนี้แหละครับเนี่ยแปลงปลูกไม้2 ไร่บ่แม่น3 อาทิตย์ที่เขา4 อาทิตย์เลยติว่าสิเฮ็ด ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะครับ ว่าสิเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดว่าสิหว่านปุ๋ยก็บ่ได้หว่าน นี่ ขนาดบ่ได้หว่านปุ๋ยเนาะครับนี่ ตั้งต้นขึ้นมาแล้วเด้ครับนี่แม่นเบิดเด้ครับแพงโกลา3 อาทิตย์4 อาทิตย์แล้ว เขาเดือนหนึงแล้วคันเฮาได้หว่านปุ๋ยเนี่ยมันสิเป็นไปอีกแบบหนึ่งเลยครับ หว่านปุ๋ยทั่วๆมันสิเป็นแบบ งามเร็วครับงามเร็วแล้วก็ เลื่อยเร็ว ปกคลุมพื้นที่ได้เร็วเนาะครับ เฮาเฮ็ด คันผู้ใดเฮ็ดฟาร์มใหญ่ๆแนะนำเลยครับ ที่จริงอยากปลูกเป็น10 ไร่พุ่นละแต่ว่ามันแห่งโดยข้อจำกัดโดยบริบทของเฮามันบ่คือกันเนาะครับ ตอนนี้ก็ คิดยากเรื่องโรคอยู่ เมื่อวานนี้ไปคุยกับรุ่นพี่ก็ เอ้า บ่ต้องคิดอิหยังหลาย เป็นแล้วก็รักษา เฮาก็พยายามบ่คิดแหละครับ ความรู้ตอนนั้นเฮาก็บ่ถึงนำเนาะ แทนที่สิซื้อวัคซีนมาฉีดก็บ่ซื้อเนาะครับ สามารถเข้าถึงได้เนาะครับ ตอนนั้นเนาะครับ วัคซีน ตอนนี้ก็เข้าถึงได้เนาะครับ อันนี้คือเว้านี่คือตอนว่า ตอนงัวบ่ทันเป็นเนาะครับ ผมก็ปล่อยให้มันเป็น คือตอนสามารถเข้าถึงวัคซีนอยู่ ก็บ่ซื้อมาฉีด อาตาลีลาครับ เป็นแล้ว ตอนนี้ก็กล้าๆ ย้านๆ จักสิซื้อมาฉีดดีหรือบ่ซื้อมาฉีดดี ก็เลยปล่อยไปเลย รักษาตามอาการ งัวอยู่ในคอกมี 15 ตัว เป็นแล้วสี่ตัวเนาะครับ งัวข้างคอกกัน เยื้องๆ ในบ้านนั่นเจ็ดตัว เป็นเบิดคอกเลยครับ เป็นเจ็ดตัว แต่ของเพิ่นอาจสิบ่รุนแรงปานใด ของเฮามันก็มีตัวเป็นแฮงกับตัวเป็นบ่แฮงอะครับ สลับกันไป เฮาก็รักษาไปตามอาการนะครับ เป็นประสบการณ์ในการเลี้ยงงัว ว่าสิเอาดีทางเลี้ยงงัวกะ มาพ้อโรคนี่กะ สู้กันต่อไปก่อนครับ ว่าสิจั่งใด สำหรับพี่น้องชาวงัวเฮาเนาะครับ ของผมก็มีแต่ได้ถ่ายหญ้านี่แหละครับ ให้เบิ่ง เพราะว่ามีแต่หญ้า บ่กล้าออกไปถ่ายของผู้อื่น แปลงอื่นแปลงคนฮู้จักก็หลายอยู่นะครับ บ่ได้ไปถ่ายเนาะครับ ผมก็ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งทางอำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิเนาะครับ ของเพิ่นก็หลายเนาะครับ แปลงทางพุ้นผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อผมมาเนาะครับ หญ้าเพิ่นมีพร้อมแบ่งปันเนาะครับ หญ้าผู้ใหญ่บ้านของบ้านที่ผมไปเฮ็ดงานนำล่ะครับ ผมถามเพิ่นอยู่หมู่บ้านเนี่ย โอ้ หลายครับ หญ้าแพงโกล่าอำเภอคอนสวรรค์เนาะครับ หลายเนาะครับ แต่ว่าอำเภอคอนสวรรค์นี่สิเป็นแบบมีหญ้าแต่ก่อนหมู่แล้ว สิบ่ค่อยอันนั้นครับ สิบ่ค่อยมีผู้ใดถามหาหญ้าปานใดครับ ตั้งที่ผมโพสต์ขายนี่ สิบ่ค่อยมีลูกค้าทางอำเภอคอนสวรรค์ครับ ถามครับ สิมีไปทางปะท้าย อำเภอพล แวงใหญ่ มันจา ไปจั่งซั้นครับ เพราะว่าทางคอนสวรรค์ที่ผมไปอยู่นี่ เพิ่น หญ้าหมู่นี้เพิ่นมีแต่โดนแล้วครับ ตอนที่แรกผมก็สิเอาไปเอาพันธุ์นำเพิ่นนั่นแหละ ตอนนั้นมีเกือบทุกหลังคาเนาะครับ อยู่บ้านนะ แต่ว่าปลูกหน่อยปลูกหลายก็เป็นไปอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็เว้าสัพเพเหระให้ฟังนะครับ ไปจั่งใดมาจั่งใด โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกรินนะครับ คันแม่นได้หว่านปุ๋ยก็สิดีอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ทันได้หว่านครับนี่ เบิ่งอีกก่อนครับว่าสิหว่านหรือบ่หว่าน โอเคครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ